สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้นะครับ มีเหรียญชนิด หนึ่งบาทสองเหรียญ ปีพศเดียวกัน แต่ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งเคยทำคลิปมาหลายรอบแล้ว คลิปนี้นะครับ จะมาพิสูจน์กับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆทาย สองเหรียญนี้มันจะมีเหรียญที่อยู่กับแม่เหล็กได้ แล้วก็มีเหรียญที่ไม่อยู่กับแม่เหล็กนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนไปพบกับข้อมูลเหรียญก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และเพื่อนๆก็จะไม่พลาดข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญแปลกจากทางช่องสมาคม ชาแนล นำมาให้ข้อมูลกัน ครับเพื่อนๆก็ลองมาทายกันนะครับว่าเหรียญสีทองหรือว่าเหรียญสีเงินนะครับ จะเป็นเหรียญที่ดูดติด จะเป็นเหรียญที่อยู่กับแม่เหล็กนะครับ เหรียญปีพศเดียวกันที่ไม่เหมือนกันก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ เป็นเหรียญรุ่นเก่าของรัชกาลที่เก้า ซึ่งก็ผลิตมาหมุนเวียนใช้ก็นานพอสมควรนะครับ ก็อาจจะเป็นรุ่นที่สองนะครับ รุ่นแรกก็เป็นเหรียญชนิดหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ เหรียญนี้ก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ก็อาจจะเป็นรุ่นที่สอง ปีพศเดียวกันไม่เหมือนกันก็นี่ นี่ก็คือสีสีทอง สีทองเหลือง นี่ก็คือเหรียญนี้ก็คือสีเงินนะครับ ที่ว่าไม่เหมือนกัน แปลกไปกว่านั้นนะครับ ตัวหนังสือก็ไม่เหมือนกันนะครับ รูปพระเศียรก็ไม่เหมือนกัน ให้เพื่อนๆสังเกตเอาเองนะครับ รูปพระเศียรซึ่งมันจะชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่เหมือนกัน ตัวหนังสือก็ไม่เหมือนกัน เหรียญสีทองจะมีตัวหนังสือ ชิดกัน นะครับ เหรียญสีเหลือง สีทองเหลืองนะครับจะ ตัวหนังสือจะไม่ชิดกัน นะครับ ตัวหนังสือจะห่างกัน เป็นรูป เอ่อเป็นตัวหนังสือจะคมชัดนะครับ สีทอง ด้านหลังนะครับ ไม่เหมือนกันอยู่จุดไหน <coughs> ด้านหลังก็เช่นกันนะครับตัวหนังสือ นะครับ ตัวหนังสือก็จะไม่เหมือนกัน ยอดเจดีย์ของวัด สีทองจะไม่ <coughs> จะห่างจากขอบ นะครับ จะห่างจากขอบ แต่สีเงิน จะชิดขอบ ตัวเลข เหรียญสีทองเลขห้ากับเลขสามไม่เหมือน จะแตกต่างจาก เลขห้ากับเลขสาม สีเงิน นี่คือความแปลก มาดูด้านขอบ ขอบนะครับ ก็จะ มีความหนาบางต่างกันนิดๆ ก็มาดูนะครับ เหรียญไหนที่ อยู่ได้กับแม่เหล็ก นะครับ พิสูจน์กันเลย พิสูจน์สีทองก่อน นะครับ สองครั้ง สามครั้ง แสดงว่า <coughs> สีทอง นะครับไม่อยู่กับแม่เหล็ก ก็มาดูสีเงิน มาดูสีเงิน ก็แสดงว่า เหรียญนี้ มีความแปลกทั้งสองเหรียญ นะครับ เหรียญนี้ แปลกอยู่ ตัวหนังสือ แล้วก็ ตาด้านขวาไอ้ตาด้านซ้าย แล้วก็ ตรงพระเศียร แล้วก็ตรงยอดเจดีย์วัด แล้วก็ตัวเลขตัวหนังสือ นะครับแล้วก็ด้านขอบ ขอบบางกว่ากัน มีขอบบาง นะครับ เหรียญนี้ ก็แปลก นะครับ แปลกตรงสีเงินแล้วก็ หนากว่านิดหนึ่ง แล้วก็ อยู่กับแม่เหล็กได้ นะครับ เรียกง่ายๆก็คือ แม่เหล็กดูดติดนั่นแหละครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ